สวัสดีค่ะ
เอาดู
ว้าว เรามีช่อดอกไม้ด้วยนะคะแม่ๆ ถือดีๆ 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 เอาไปให้น้องได้นี่ ช่อดอกไม้จากแม่แลนนะคะ ขอบพระคุณแม่แลนนะคะ บ่รู้ว่าหนูใส่ชุดถืกอีกบ่เด้อค่ะนี่ <laughs> พ่อใหญ่เต็มมาถืกว่าซั่น
สวัสดีครับ
ขอบคุณแม่แลนนะคะ แล้วก็มีของแม่แอลด้วยนะคะ แม่แอลฝากผ่านสาวปีนะคะ ไปให้น้องสาวแก้มป่องนะคะ สาวอุ้มบุญนะคะ แม่ๆ วันนี้เราจะไป Happy Birthday สาวอุ้มกันนะคะ วันนี้วันเกิดสาวอุ้มนะคะ ครบ 5 ขวบนะคะ แม่ๆ นะ มีช่อดอกไม้พร้อม คนสวยก็ต้องคู่กับช่อดอกไม้สวยๆ นะคะ
ไป ไป ไป
ส่วนของแม่แอลนะคะ เราก็อยู่ในนี้แล้วนะคะ
ยำเท้า
ในอันนี้เป็นของแม่แลนนะคะ ช่อดอกไม้ เฮ็ด เช็ด เช็ด ตึง ตึง จึง ตึง ตึง จึง ตึง จึง ตึง ตึง จึง เจ๊ะ เจ๊ะ ตึง จึง ตึง ตึง จึง ตึง ตึง จึง ตึง จึง เฮ้ย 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 พร้อมหรือยังจ๊ะ
เดี๋ยวพร้อมมาตีเลย
งานเพิ่นยังบ่ทันได้ฮอดเลย ถ้าไปพร้อมพี่อรไทย ไปพร้อมพี่อรไทย พี่อรไทยกำลังแต่งตัวจ้า โอ้ย แม่รุ่นนี้เอ้ย จักหนูใส่ถืกบ่ดอกเด้อ คันหนูใส่บ่ถืก ยามแม่มาแม่ก็มาสอนหนูโลดเด้อ หนูบ่ฮู้ใส่ มันยากหม่องโบนี่ <laughs> โบจักสิเอาไปค้างไว้หม่องใด มันบ่อยู่แหมค่ะ ถ้ามันมีหม่องมัดนี่ มันอาจจะอยู่ค่ะ มันบ่มีหม่องมัดใส่กันกับเสื้อแหม สายโบนี่ มันก็ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ <laughs> ส่ำนี่ก็สวยแล้วเนี่ย ก็โชว์ไหล่คือกันเนาะ หมุนไต่ไปไต่ไปสิไปหาพี่อรไทยแล้ว พี่อรไทยกำลังแต่งตัวค่ะ สวยมากนะคะ ไปหาแหนมตุ่มรอ แหนมตุ่มบอกว่าให้ไปฮับแหนมตุ่มนำว่าซั่น มาเด้อพี่อรไทยเอ้ย จะไปหาแหนมตุ้มก่อนนะคะ
ทางไหนลุงดำ
เธอ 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 งัดชะงัด งัดชะงัด ชะงัด ชะงัด งัดชะงัด ชะงัด ชะงัด งัด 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 ชะงัด
เรียกว่าน้ำ
ไป มิ่งไปแล้ว มาเด้อ มาเด้อ บุญชู น้องมิ่งไปก่อนแล้วนะคะ ไปก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังเพิ่นว่า <laughs> อันนี้ว่าแม่สิไปลุยกันเค้กเขาก่อนซะตินี่
โอ้จะได้สภาพมันเป่าเค้กนะ
เค้กเขาแห้งแต่เป็นตาแสบมีหอดบักม่วงสุกพุ่นเด้
สภาพก็เป่าแล้วมันตอนเนาะมันสั่งกินตัว
กินพูนเพิ่นให้กินโต๊ะจีนพุ่นได้ล่ะเพิ่นบ่ได้ให้กินเค้กเลยล่ะ
เค้กเอาโชว์มัน
เค้กก็เอาไว้ให้แม่ลูกให้ลูกให้เจ้าของวันเกิดตัวเนาะ โอ้น้องช้างตอนนี้น้องช้างมาเยอะแล้วนะคะแม่แม่โอ้สั่งใหญ่กะหลาย ช้างน้อยกะหลายช้างใหญ่กะหลาย
ไอ้สุดสีชมพูมันก่อน
แก้วตาตัว
แก้วตาสิ
เออ
โอ้
ไปโชว์ความสวยใส่กันเบิ่งกับสาวแก้วนี่
สาวแก้วสวยตัว
คนละทรงเลยชุด เออ
ส่วนปุ๊บรู้เลยมัน
นั่น ข้างหากันแล้ว บ่ต้องห้องใส่กัน
ส่วน
พุ่น
ผู้เบาก็
สาวอุ้มพุ่นก็ห้องใส่
เบาแล้วผู้เล่าแล้วสายทางก็ดีห่มดี ประชันความสวย
ไปประชันความสวยกันกับสาวแก้วเบิ้ง ไปเบิ้งหุ่นสาวแก้วไปประชันความสวยเบิ้ง
หมุนก่อนเดี๋ยวอวยก่อน
อวยติอวยล่ำ
หมุนก่อนกินหลาย ไปลองสาวแก้วกันไป
ฮึบฮึบฮึบสาวแน่จังน้อยก็ได้ดอก <laughs> อ้าวเขาให้มาหาน้องแก้วตาเขาบ่ได้ว่าให้ไปโชว์กับพี่โมเม่ โอ้สวยมากเลยอุ้ยชุดนี้เหมือนแม่ลุนนีเลยชุดนี้สีเดียวกันเลยกับแม่ลุนนี
โอ้
เออ ใสใสใส
สวยสวยสวย
ว้าวสวยจังเลย สวยจังเลยแก้ว
โอ้ย
กินเลย เจ้าของงานวันเกิดยังบ่ทันได้แต่งชุดอยู่ มาหาหมูต้องขึ้นขี่ไว้ <laughs>
ไม่ขาครับ
บุ้ยบางคนอยู่น้ำพีเพิ่นอยู่ดีขนาดว่าสาวแก้ว
ผู้สาวหลายต้องประชันก่อน
พูดน่ะ
ผู้เบาถอยหลังไปผู้เบา เอ้ยถอยหลังไปเสาตัวนี้นะก็ได้ดี
เคยได้ถูเสาเด้
แน่สิขาด โอ้ยนักกินนี่เป็นอย่าง
คือได้พอดีต่ออดีเทว่าชุดเนี่ย มันรวยไปตั้งผุ่นหมดตัวนั้น
โอ้ยแนวกินนี่เป็นอย่าง
ไปหยาดกันแล้วบัดนี้เอา <laughs> มันจังแสบ <laughs> เออ ลูกแม่รุ่นนี้ยังมีแต่คนสวยๆ แท้ เพิ่นอะ สีเดียวกันอีกต่างหาก เอ้ย ปานนั้นมามิ่ง มาอันปีมาฮับมิ่งได้เด้อ ว่าซั่น มิ่งมาก่อนปีอีก รอดูบรรยากาศนะคะแม่ๆ น้องช้างยังมาไม่หมดนะคะ เหลือเยอะนะคะ เค้กวันเกิดสาวอุ้มนะคะ ข้าวโพด แล้วก็ฝรั่ง ส้ม ละมุด มะม่วง แอปเปิ้ล มีแต่แนวแซ่บๆ ค่ะ เค้กวันเกิดก็ได้ รถพ่วงลิซ่าน้อยมาแล้วนะคะ แม่ๆ รถพ่วงลิซ่าน้อยมาแล้ว น้องลิซ่า เออ เพิ่นเอาตะวันมาโชว์ง่าแหม คักแท้ว่า เออ ง่าพี่ตะวันแหม สุดยอดเลย หนักแต่ง่าก็พอแล้ว ง่าล้ำหน้าแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ <laughs> สุดยอด สุดยอด โตหน่อยๆ แต่ว่าง่านี่สุดยอด โต๊ะจีนนะคะ บรรยากาศนะคะ โต๊ะจีน โต๊ะจีนนะคะ มีหลายที่นะคะ โต๊ะจีน นี่ค่ะ ก็มีปูนอยู่ข้างหลัง หม่องแม่ฟ้าใสผูกพุ้นก็มีค่ะ สองจุดค่ะ อันนี้บุญชูค่ะ บุญชู 5 นิ้ว โอ้ 9 นิ้ว โอ้ นั่น <laughs> สิลดให้เพิ่นกะพอง <laughs> บรรยากาศในงานนะคะ แม่ๆ น้องๆ เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ หาที่ยืนก่อนนะคะ เพราะว่างานเพิ่นยังบ่ทันได้เปิด บ่ทันได้เริ่มค่ะ ยังบ่ทันได้เป่าเค้กอยู่ พี่เมธจ๋าแม่พุ้นอะ เต้นอย่างเดียว อันนี้ของชำร่วยนะคะ ผู้ใดมาช้าก็บ่ได้เด้อ กระเป๋านั่น กระเป๋ามีอยู่ 30 ใบ ช้างมีอยู่ 40 เชือก อันคันผู้ใดรายชื่ออยู่สุดๆ ก็บ่ได้ดอก เกย 30 ไปหมดสิทธิ์ <laughs> อันนี้ก็บอกบ่ถืกค่ะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว แม่แตนออกมาเถอะแม่ บ่ย้านติ เออ ผู้บ่าวมาแล้วได้นั่น เออละเอ้ย <laughs> เออ พ่อเสือเอาอยู่ว่าซั่น <laughs> คนหล่อ คนหล่อ เออ หล่อใหญ่มาก่อนค่ะ หล่อน้อยยังบ่ทันได้มา <laughs> หล่อน้อยรอก่อน ตอนนี้ก็น้องๆ ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะแม่ๆ เออ แขก VIP เนาะ มาฮอดกินก่อนหมู่เลย <laughs> มาต้องมีองครักษ์มาด้วยนะคะ พี่ใหญ่ของเรา สุดยอด สิลงจากคอได้บ่ล่ะ แม่นบ่ พุ่นละเด้อ ขึ้นไปอยู่ทางต้นไม้พุ่นละ ให้ครูโซ่เอากับข้าวไปให้กินเอา <laughs> หยอกหยอกนะคะ เออ ปลอดภัยไว้ก่อนเพิ่นนะ ถูกต้องค่ะ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน เราอย่าประมาทนะคะ อันนี้ก็เฟียผู้บ่าวอยู่บัดนี้ โอ้ย ผู้บ่าวเต็มอ้อมข้างอ้อมแอวเลย ทางนี้ก็น้องตะวัน ทางพุ่นก็ผู้บ่าวนบพุ่น เออ มีแต่ง่าตัวนี้ สร้างง่า สร้างอุปติคำง่ากันกับพี่นบตัวนั้น <laughs> เออ
นั่น พญาทองมาอีกบาท
อ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ ว่าซั่น ตอนนี้น้องๆ เริ่มทยอยมานะคะ เจ้าภาพกำลังอาบน้ำพี่น้องเอ้ย งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่ๆ บ๊ายบายจ้า